เด็กสมัยนี้ความสุขมันต่ำอ่ะ
ยินดีต้อนรับสู่พอดแคสต์ Tell Me Why
พอดแคสต์ที่จะพาเราไปตอบคำถามชวนสงสัยในชีวิตด้วยหลักเศรษฐศาสตร์พฤติกรรมและความสุขพร้อมงานวิจัยที่น่าเชื่อถือ
ที่จะทำให้เราเข้าใจเหตุผลเบื้องหลังพฤติกรรม การตัดสินใจ และความคิดต่างๆ
ซึ่งนำไปสู่การตัดสินใจที่ดีขึ้นได้ เข้าใจตัวเองได้มากขึ้น และที่สำคัญเข้าใจคนอื่นๆในสังคมมากขึ้นด้วย
สวัสดีครับคุณเบียร์
สวัสดีครับคุณโสพล
สวัสดีครับผู้ฟังทุกคนครับ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่รายการ Tell Me Why ครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องความสุขกันอีกครั้งคุณเบียร์ เป็นบทความหนึ่งเหมือนกันที่ผมไปอ่านมาจาก The Atlantic เนาะของคุณ Arthur Brook นะครับผมผู้เขียน Build the Life You Want นะครับ เอ่อ From Strength to Strength ก็คือเป็นเป็นคนหนึ่งแหละที่พูดถึงเรื่องแบบความสุขนะครับผมแล้วก็ผมรู้สึกว่าอยากจะยกประเด็นเนี้ยมาคุยกับคุณเบียร์เพราะว่า เขาบอกว่าอย่างเมื่อก่อนอ่ะเราจะเห็นเรื่องเอ่อเขาเราจะได้ยินเรื่อง U shape happiness ใช่ป่ะ U shape happiness ที่แบบว่าตอนที่เป็นวัยรุ่นอะไรเงี้ยเราก็จะมีความสุขมาเรื่อยๆแล้วก็ความสุขมันก็จะร่วงลงมาเรื่อยๆจนเป็น midlife crisis ช่วงแบบสี่สิบ ห้าสิบแล้วหลังจากนั้นมันค่อยๆขึ้นกลับขึ้นมานี่คือเป็น U shape ที่เป็นคลาสสิกเนาะแต่ว่าเดี๋ยวจะให้คุณเบียร์อธิบายให้ฟังด้วยว่ามันมาจากไหนอะไรเงี้ยครับแล้วก็บทความที่ผมไปอ่านก็คือเขาบอกว่าตอนนี้ U shape มันไม่มีละนะครับผมก็คือคนวัยรุ่นเนี่ยก็ไม่ได้มีความสุขอีกต่อไปก็คือมันเริ่มแบบมันเริ่มต่ำมากนะครับผมแล้วก็มันก็จะต่ำไปเรื่อยๆจนกระทั่งแบบเลยวัยกลางคนไปมันถึงจะขึ้นคุณเบียร์ทำไมมันถึงเป็นอย่างนั้นและมันมีวิธีแก้ที่แบบเราจะทำให้แบบเด็กรุ่นใหม่เนี่ยมีความสุขกับชีวิตของตัวเองได้มากขึ้นไหม
เราเริ่มตรง U shape คือถ้าเกิดใครไม่รู้จักว่า U shape happiness คืออะไร คือว่าตั้งแต่ผมทำวิจัยมาตั้งแต่แบบยี่สิบกว่าปีเนี่ย คือเราจะเห็นเราจะพบในทุกๆเกือบ data ที่เรามีจากแต่ละประเทศว่าความพึงพอใจในชีวิตหรือความสุขนะครับหรือ
อืม
happiness ธรรมดาเนี่ยแหละ มันจะเริ่มสูงก่อนในตอนที่เราแบบอายุแบบสิบห้า สิบหกนะครับ
อ่า
จนแล้วมันก็จะตกลงไปเรื่อยๆนะครับ มันเริ่มสูงแล้วก็ตกลงไปเรื่อยๆจะแบบว่าอยู่แบบ bottom out หรือ minimum ก็คืออยู่ตรงของ mid life
อืม อารมณ์เหมือนคล้ายๆกับท้องช้าง
ประมาณนั้นนะครับ แล้วก็ค่อยขึ้นมามีความสุขนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ซึ่งมันก็เป็น paradox ในของเศรษฐศาสตร์นะครับ ว่าจริงๆตอนที่เราอยู่ mid life อายุ สี่สิบ กว่าเนี่ย เราน่าจะมีความสุขมากที่สุดนะครับเพราะว่าในเชิงของรายได้
อืม
ในเชิงของหน้าที่การงาน ครอบครัวนี่เราน่าจะมีทุกอย่างที่เราต้องการมีแล้ว
น่าจะเป็นช่วงน่าจะเป็นช่วงพีคอะนะ
สุขภาพก็ยังดีอยู่ ใช่ แต่ว่าเรากลับเห็นว่ามันอ่ะทำไมมันถึงมีความสุขน้อยที่สุดนะครับ
อืม
ซึ่งคนก็อธิมันก็มีคำอธิบายเยอะแยะไปหมด ไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับความคาดหวังในชีวิตว่าสิ่งที่เราเคยคาดหวังไปในตอนอดีตมันกลับไม่เป็นตรงกับที่เราต้องการนะครับ
อืม
เอ่อพอเราอยู่ในช่วงที่มันควรที่จะมีความสุขที่สุดเรากลับไม่อยู่ตรงนั้น หรือมันก็จะมีเรื่องของยังไงมันมีหลายอย่างมากครับ เกี่ยวกับว่าตอนนั้นเป็นช่วงที่คนที่เรา พ่อแม่เราเสียชีวิต หรือว่าอะไรประมาณนั้น หรือว่าในประสบการณ์ชีวิต
อ๋อใช่ ครับ
เอ่ออีกอย่างหนึ่งก็คือมันเป็น genetic ตรงที่ว่ามันมีงานวิจัยที่พบว่า ลิงชิมแปนซีอย่างเงี้ย ที่มันไม่ได้มีหน้าที่การงานมันไม่ต้องจ่ายพวก mortgage เหมือนกับที่ที่เราต้องจ่าย มันก็ bottom out เหมือนกัน
<chuckles>
ตอนช่วงครึ่งชีวิต
อ๋อ เหรอครับ อันนี้ผมเพิ่งรู้โอเค เออ
ใช่ ซึ่งเอ่อ เนี่ยมันก็เป็นงานของ Andrew Oswald ที่เป็น supervisor ของผมที่ Warwick นะครับ ก็พบว่าเนี่ยโอเค อาจจะส่วนหนึ่งของ midlife อาจจะเป็น genetic จริงๆ ซึ่งผลพวกนี้มันก็เนี่ยมันก็ ทุกครั้งที่เราทำงานมันก็มีทุกครั้งนะครับ จนกระทั่ง มันมี data data ของคนรุ่นใหม่ออกมา ซึ่งนี่เป็นงานของ Danny Blanchflower ที่อยู่เป็น professor ที่ Dartmouth University นะครับเขาก็พบว่า เฮ้ย ทำไมไอ้ U shape ที่เราเคยพบ มานักต่อนักเนี่ย มันมันหายไป
อืม
นะครับกลับกลายเป็นว่าเด็กสมัยนี้ ความสุข มันต่ำอ่ะ มันต่ำเท่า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 กันกับคนที่อายุสี่สิบสมัยเนี้ย
อืม <chuckles>
นะ
เออ
คือต่ำแบบพอๆกันเลยนะครับ
อือฮึ
แต่นี่คือยังลายไม่พอที่จริงผมเพิ่งให้สัมภาษณ์เรื่องนี้ไปกับ Washington Post เมื่อสองอาทิตย์ที่แล้วเองเพราะเขาเขาก็เขียนมาขอขอคุยกับผมในเรื่องนี้
ครับ
เขาถามว่าเนี่ยมันมันเพราะอะไรแต่ก่อนแต่ก่อนนะผมบอกว่าไอ้คำถามนี้เขาถามผมก็คือว่าแสดงว่า U shape มันหายไปแล้วหรอ คำตอบที่ผมให้ก็คือว่า มันอาจจะยังไม่ได้หายไป เพียงแต่ว่ามันยังไม่เกิดขึ้นเท่านั้นเองสำหรับคนรุ่นใหม่ มันอาจจะตกไปต่ำกว่า
อืม
จริงไหมเพราะตอนนี้คือเราเปรียบเทียบกันระหว่างคนที่อายุสี่สิบในปีนี้กับคนที่อายุสิบหก
อือฮึ
สิบเจ็ดในปีนี้ซึ่งมันพอๆกันแต่ถ้าเราไปข้างหน้าอีก นะครับอีกสักจนพวกนี้เขาสี่สิบเนี่ยถ้าสิ่งที่เราพบมันเป็นความจริงคือส่วนหนึ่งเป็น genetic ส่วนหนึ่งเป็น expectation มันน่าจะต่ำกว่านี้คือมันแล้วแต่ว่าเราเปรียบเทียบ ระหว่างตัวเราเองหรือเราเปรียบเทียบกับคนอื่นอันนี้เป็นแบบคำอธิบายว่าอันหนึ่งคือว่าที่จริง U shape มันอาจจะไม่ได้หายไปมันแค่หายไปในภาพของสมัยนี้แต่ว่าปัญหาก็ยังอยู่เหมือนเดิมปัญหาก็คือว่าทำไม เด็กสมัยนี้เนี่ย ถึง ไม่มีความสุขเมื่อเปรียบเทียบกันกับเด็กสมัยก่อนซึ่งเนี่ยมันก็เป็นงาน วิจัยที่แบบคนเริ่มทำกันเยอะของมันมีเยอะมากมีคนหนึ่งชื่อ Jean Twenge เป็น psychologist แล้วตอนนี้ก็เป็นอีกคนหนึ่งก็คือ Jonathan Haidt ที่เขียน หนังสือ The Anxious Generation ไม่รู้คุณโสพลเคย
อาครับๆ อา
ได้อ่านหรือเปล่า
เป็นหนังสือที่ดังมากเล่มหนึ่ง แล้วก็ เอ่อ Bookscape กำลังเอามาแปลครับ อันนี้ก็
อ่าใช่ครับใช่ครับ
อยากจะชวนให้ทุกคนอ่านด้วยเหมือนกันครับผม
ใช่แต่ไอเดียของ The Anxious Generation เนี่ยมันมา ก่อนหน้านั้นตรงที่ว่ามันเป็นอีกหนังสือเล่มหนึ่งของ Jonathan Haidt ก็คือ The Coddling of the Young Americans นะถ้าผมจำชื่อหนังสือไม่ผิด ซึ่งในหนังสือเล่มก่อนหน้านี้เนี่ยเขาพบว่าถ้าเราดูหลายๆประเทศในทั่วโลกเนี่ยสมัยก่อนเนี่ยจนถึงปัจจุบันเนี่ยอัตราของอาชญากรรมหรือ อะไรก็ตามเนี่ยในข้างนอกเนี่ยมันมันตกนะ คือโลกของเราเนี่ยมันดีขึ้นในเชิงของ safety นะครับความปลอดภัย
อะฮะ ครับ
เมื่อเทียบกับอดีต แต่ถ้าเรามองย้อนกลับไปเนี่ย เด็กในอดีตเนี่ยกลับมีโอกาสที่จะบอกว่าออกไปเล่นนอกบ้านโดย <laughs> โดยที่แบบว่า ไม่มีพ่อแม่จะต้องมาควบคุมหรือเนี่ยผมจำได้ตอนไม่รู้คุณโสพล
อา อาเคยค
เราเรารุ่นพอๆกันนะนะ
ผม ใช่ ๆ คือผม ผม พอคุณเบียร์พูดตรงนี้ปุ๊บ ผมแบบนั่นเลยอะ คิดออกเลย เพราะว่าอย่างตัวเองอะเคยไปเล่นแบบบ้านเพื่อนจนดึกจนดื่น กว่าจะกลับบ้านก็แบบทุ่มสองทุ่ม เราก็ไม่ใช่แบบโตด้วยนะ อายุประมาณแบบ ห้าหก ขวบ ทุ่มเอ๊ยเจ็ด
อืม
ขวบ สิบ ขวบ อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มานั่งคิดดูว่า เฮ้ย ถ้าสมมุติว่าลูกเราจะไปเล่นบ้านเพื่อนจน จนดึกขนาดเนี้ย แม่งแบบเราจะ มัน เราจะปล่อยเหรอวะ อะไรอย่างเงี้ยครับ คือแบบ
อืม
มันแบบ โอ้ มันต่างกันมากนะ แต่ Gen เรากับ Gen ลูก อะไรอย่างเงี้ยครับ จริง
ใช่ไหมครับ เนี่ยคือมันมันไม่ใช่แค่ประเทศอเมริกา
คือ
มันเป็นทุกๆที่ในโลกนี้นะ นี่คือหนึ่ง อันนี้มันเกี่ยวกับหนังสือที่เขาเขียนในก่อนที่จะมาดักเขียน Anxious Generation นะครับว่าอันนี้เป็น observation ที่ว่าโลกปลอดภัยขึ้น แต่ทำไมเราถึงปฏิบัติกับลูกหลานเราไม่เหมือนกับตอนที่เราโตมา
อืม
นะครับ อันนี้คือเหมือนกับว่าเรา overprotective มากขึ้นกว่าสมัยเราที่ยังเป็นเด็กเยอะมากนะอันนี้เป็นเป็นเป็น
อืม
observation แรกนะครับ ซึ่งเกิดอะไรขึ้นมันแล้วมันมีมันมีผลอะไร ผลก็คือว่าการเรียนรู้เกี่ยวกับ social skill หรือ emotional skill ของของคนเราเนี่ย ส่วนใหญ่เราจะมักจะเรียนรู้ตอนที่เรายังเด็กๆ
ครับ
แล้วเราจะเรียนรู้จากการแบบว่ายังไงอะเล่นกับเพื่อน
Interaction กับ อา interaction กับคนอื่น ๆ ถูกไหม?
ใช่เล่นกับเพื่อนตอนที่แบบสมองเรากำลังแบบพัฒนาอยู่เนี่ย
ครับผม
ว่าเล่นกับเพื่อนเอ่อสมมติมีการต่อสู้กันในสนามเด็กเล่นเราจะต้อง
อาๆ ๆ ๆ
navigate มันยังไงให้แบบว่าโอเค
อา อา โอเคครับ
ให้มันโอเคได้อะไรอย่างเงี้ยหรือว่าจะถูกผลักคนผลักหกล้ม เราจะต้องทำยังไง คือมันก็เป็นการเรียนรู้
อืม อือฮึ
ว่าโอเคพอเป็นผู้ใหญ่แล้ว เราจะเป็นเราจะต้องปฏิบัติกับคนในสังคมยังไงนะครับ
อาปรับตัวเข้ากับสังคมให้ได้
ซึ่งในเด็กสมัยนี้เนี่ยโอกาสที่จะเกิดตรงนี้เกิดขึ้นมันยาก เพราะว่า interaction ต่างๆนานาเนี่ยมันเกิดขึ้นมันเป็นสกรีนมากกว่า คือมันไม่ได้เป็น face to face คือเราไม่ได้มีการ interact กับคนธรรมดาหรือเด็กรุ่นเดียวกัน
อืม
มากเท่ากับสมัยก่อนนะครับ อันนี้อย่างแรกนะครับพูดง่ายคืออย่างแรกคือว่าผู้ปกครองสมัยนี้ overprotective คือ coddle อะ coddling อะครับภาษาอังกฤษคือเหมือนกับว่าเราเอาลูกมาเนี่ย
อืม
wrap in wool เงี้ยคือว่าเอาสำลี <laughs> อยู่ในสำลีนะครับ ซึ่งผมก็เชื่อว่าคุณโสพลก็คงจะก็คงเหมือนกับผู้ปกครองทั่วไปคือผมกับภรรยาไม่มีลูกเนี่ยคือ
อือๆๆ ๆ
แต่ผมก็เห็นว่าโอเคมันน้อยมากที่เกิดขึ้นเหมือนกับเหมือนกับตอนที่เรายังเป็นเด็กอยู่นะครับทั้งทั้งที่สถิติมันบอกอะไรอย่างอ่ะอันนี้อันแรก
เออ
อันที่สองคือว่าแต่เพราะเพราะว่าในการพัฒนาเกี่ยวกับเทคโนโลยี ตั้งแต่สมัย โซเชียลมีเดียเกิดขึ้นเนี่ย นะครับ เราจะพบได้ว่า สถิติของ mental health ของ เด็ก โดยเฉพาะเด็กผู้หญิง
ครับ
นะครับ บอกแย่แบบแบบแย่มากๆหลังจากไม่เพียงไม่แบบว่าปีที่
อืม
Instagram ออกมา
อืม
นะครับ แบบแย่แบบแย่แบบ peak อะแล้วก็เริ่มขึ้นไปเรื่อยๆ
ครับ
แล้วก็เราก็จะพบได้ว่าใน หลาย ๆ ประเทศ คือคนก็พยายามจะอธิบายว่า อ๋อ มันอาจจะเป็นเพราะโลกมันเครียดมากขึ้น
อืม
แต่จริง ๆ แล้วถ้าโลกมันเครียดมากขึ้น หรือว่าเราก็เหมือนกับว่ายังไงคือนั่นคือแบบเหตุผลของคนอเมริกันนะครับ แต่ว่า
ครับ
มันมีอีกหลายประเทศแบบอย่างเงี้ย school shooting อะไรอย่างเงี้ย แต่มันไม่ได้เกิดขึ้นทุกประเทศ
อืม
แต่ว่า สถิติของ mental health problem ของของเด็กผู้หญิงเนี่ย มันขึ้นกับ หลาย ๆ ประเทศมากๆนะครับ
ครับ
ตามปีของโซเชียลมีเดียที่เกิดขึ้น เพราะว่าหนึ่งคือเด็กผู้หญิง เหมือนกับว่ายังไงอะแต่ก่อนคือ reference group ของเขา คือคนที่เขาเปรียบเอาตัวเองไปเปรียบเทียบด้วยเนี่ยก็คือเด็กรุ่นเดียวกัน เด็กที่เรียนโรงเรียนเดียวกัน
ก็อยู่ในกลุ่ม
แต่ตอนนี้การเปรียบเทียบมัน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 แตกต่างไปแล้ว
อืม ครับ
นะครับ มันเขาไปเห็นแบบ ยังไงคนแบบ body image perfect นะ แล้วก็ก็ต้องคิดว่าเขาต้องมีกันด้วย เนี่ยก็เป็นสิ่งหนึ่งที่โจนาธานไฮเขาเขียนถึงนะครับ ในเรื่องของ
อืม
ของ birth of social media ที่ทำให้มีผลลัพธ์ด้านลบกับเด็กผู้หญิง ส่วนเด็กผู้ชายก็มี แต่อาจจะไม่เท่า แต่ผู้ชายนี่มันไปไปอย่างเรื่องไปเรื่องอื่น คือเรื่องของ อแบบยังไง gaming ที่แบบว่า <laughs> อาจจะเป็นแบบว่าแบบดุเดือดแบบ violent มาก ๆ หรือว่า
ครับ
เรื่อง porn อย่างเงี้ยเรื่อง
อืม
ที่แบบว่าแต่ก่อนคือโอ้มัน accessible to porn นี่มันยากมากๆ แต่นี่คือแบบอยู่คุณอยู่อเมริกานะ คุณคลิกแป๊บหนึ่งก็อ่ะ
ก็ได้แล้ว
ได้แล้วอะไรเงี้ยคือ
อืม
คือเด็กผู้ชายกับทั้งเด็กผู้ชายกับเด็กผู้หญิงเนี่ยมันก็ถูก สังคมหรือมันถูกว่า online world เนี่ย force ให้เขาโตขึ้นโตเร็ว มากกว่าเขาที่ควรจะโตมากๆแล้วก็ครอบครัวผู้ปกครองก็คือ
อืม โอเค
overprotective กับ physical world คือเหมือนกับว่า
อืม
แบบบังคับไม่ให้ออกไปจากบ้าน แต่ใน virtual world เนี่ยกลับแทบไม่มี
การป้องกันอะไรเลย
overprotection คือ
อะฮะ
การป้องกันอะไรเลย เนี่ยอันนี้คือ observation สองอย่างใหญ่ ๆ ของ the anxious generation ที่จะอธิบายว่าทำไม เด็กรุ่นใหม่ ถึงไม่มีความสุข
อืม
เท่ากับเด็กสมัยก่อน นะครับ เพราะว่า เขาไม่มีโอกาสที่จะได้มี social interaction แล้วเราก็เนี่ยผมทำงานมาหลายปี ผมรู้ว่า social interaction นี่สำคัญมากต่อความสุข
ครับ
face to face นะ ไม่ใช่แค่ virtually online
อา
แต่ว่าโลกของเขาแบบมันอยู่ออนไลน์เกือบหมด และแถม online world ก็ไม่ safe ด้วย
อืม จริง
เนี่ยแหละครับเนี่ยเนี่ยสำคัญสองอย่างเนี่ยนะครับสำคัญที่สุด
อืม
ที่จะอธิบาย
มันมีมันมีอีกประเด็นหนึ่งที่อาร์เธอร์บรูคพูดถึงเรื่องคือเรื่องของศรัทธาศรัทธาหมายถึงแบบอ่าในอาจจะเป็นเรื่องของ
Trust
เออเอ่อ trust ด้วยแต่ว่าเรื่องของแบบศาสนาหรือว่าอะไรเงี้ยคุณเบียร์คิดว่ามีส่วน
อืม อืม ก็เราก็
เหมือนคล้ายกับ เราไม่มีความเราไม่มีความเชื่อในในในอะไรสักอย่างหนึ่งคือแบบเราไม่ได้เข้าไปใช้เอ่อเวลากับกลุ่มคนที่แบบมีความเชื่อร่วมกันอะไรเงี้ยครับเขาก็ทำให้แบบคิดว่าความสุขตรงนี้มันหายไปด้วย
ใช่ คือมันเป็นถ้าจะให้โยงจากที่อาร์เธอร์บรูคเขาพูดถึง ก็คงจะในในในเชิงวิชาการก็คือเราพูดถึง identity เยอะ
อืมอ๋อโอเคใช่ครับ
identity
อ่าฮะ
เอ่อ identity คืออัตลักษณ์นะครับภาษาไทยผมว่าอัตลักษณ์คือว่าถ้าเรามองย้อนกลับไปในอดีตอย่างเงี้ยที่คนยังเข้าโบสถ์นะเข้าวัดหรือว่า
ครับ อืม ไปวัดไปโบสถ์อ่าฮะ
ที่จริงเราเนี่ยเราเราเราในในการวิจัยเรื่องความสุขนะครับ เราจะพบว่าคนที่เข้าวัดเข้าวาเข้าโบสถ์เป็นประจำเนี่ยความสุขเขาเขาจะมีความสุขมากกว่านะคนที่ไม่ไม่ได้ทำอะไรเลย
อือฮึ ครับ
แต่ความสุขเนี่ยมันมันแทบไม่ค่อยได้มาจากความเชื่อ แต่มันมาจาก
อ่าใช่
social interaction กับกับ community
อ่าโอเคครับ
ชุมชนที่เขาอยู่มากกว่าว่าเขาแบบมีโอเคมี
อ่าฮะ
goal เดียวกันนะครับมีมีมีความเชื่อเหมือนกันเนี่ยมันทำให้เขารู้สึกว่าโอเค this is my identity I
อืม
ทำให้เรารู้สึกเป็นหนึ่ง
ก็คือเขา เขารู้สึกปลอดภัยด้วยไหมคุณเบียร์เหมือนคล้ายๆกับว่าการ
ใช่รู้สึกปลอดภัยด้วย
เออการไปอยู่ในกลุ่มอะไรพวกเนี้ยที่แบบเขารู้ว่าอ่าตัวเองตัวเองเป็นใครหนึ่งเนาะตัวเองเป็นใครสองคือแบบเหมือนคล้ายๆกับว่าเข้าไปอยู่ในกลุ่มแล้วรู้สึกว่าเออแบบเป็นเป็นพื้นที่ปลอดภัยของเขาที่แบบเออเขาสามารถที่จะเติบโตเป็นคนที่ดีได้หรือว่าอีกอย่างหนึ่งมันมีความเป็นเป็น role model อะไรอย่างงี้ด้วยไหมคุณเบียร์แบบเข้าไปแล้วรู้สึกแบบเออฉันสามารถ
ก็คงจะมีส่วนนะครับ แต่ผมแต่ผมไม่แน่ใจว่านั่นคือเป็นส่วนที่ใหญ่ที่สุดต่อความสุขของคนหรือเปล่า
เออ อ่าโอเค
คือถ้าเราดูอีกอีกเนาะถ้าเราย้ายออกมาจากไอ้ The Anxious Generation เนี่ยเราดูอีกอันหนึ่งงานของบ๊อบพัตนัมนะครับเขาเขาไม่ไม่รู้คุณสมบัติเคยได้ยินชื่อของเขาหรือเปล่าหรือ
อือฮึ ไม่ไม่เคยครับ
เขาเคยเขียนหนังสือที่มีชื่อว่า Bowling Alone นะครับถ้าคุณสมบัติลองลองไปหาอ่านนะเนี่ยมันเป็นเป็นหนังสือที่แบบเป็น
เออนี่ไม่เคยได้ยิน อ่ะ
revolutionary แบบ book มากๆ เกี่ยวกับ
Bowling alone เหรอ
สังคมศาสตร์ Bowling Alone
โบลิ่งหมายถึงว่าโยนโยนโบลิ่งเนี่ยเหรอ
ใช่ เพราะสมัยก่อนเนี่ยการเล่นโบลิ่งเนี่ยมันเป็นมันก็เป็นกิจกรรมอย่างหนึ่งถูกไหมครับที่เราทำกับคนอื่น แต่เราพบว่าอัตราของคนที่ bowling alone คือมันแบบว่าโอเคไปแค่เล่นโบลิ่งคนเดียว มันสูงขึ้นนะ
อ๋อ
สูงขึ้นไปก่อนเยอะ
ครับ
พูดง่ายคือว่าหนังสือของเขาเนี่ยมันเกี่ยวกับว่าการเปลี่ยนแปลงของ เอ่อคลับนะครับคลับก็คือว่าไม่ใช่คลับที่ไป dance bar อย่างเงี้ยนะไม่ใช่นะแต่คือคลับที่เราเป็นอยู่แบบ volunteer club เอ่อไม่ว่าจะเป็นลูกเสือไม่ว่าจะเป็นคลับเกี่ยวกับอะไรก็ตามนะครับเอ่อ
อา มันเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มอา
member ของคลับเนี่ยมันเริ่มน้อยลงกว่าแต่ก่อนเยอะนะคือคนไม่ได้ไปคนไม่ได้แบบว่าไปเป็นลูกเสืออีกแล้ว
อืม
หรือคนไม่ได้แบบมีคลับที่ไปเจอกับคนที่แบบชอบทำอะไรเหมือนกัน
อืม
มากกว่าเหมือนเมื่อเมื่อเทียบกับแต่ก่อนนะครับ ซึ่งมันก็เป็นอธิบายว่าคือ social cohesion เนี่ยหรือว่าที่เราเคยมีแต่ก่อนที่แบบเป็นชุมชนนะ
ครับ
มันเริ่มแตกสลาย
อืม
เมื่อเทียบเพราะว่าอาจจะเป็นหนึ่งคือคนเริ่มยุ่งมากขึ้น เริ่มเทคโนโลยีทำให้แบบว่าไม่จำเป็นต้องมีตรงนั้นก็ได้ เราอยู่คนเดียวก็ได้อะไรประมาณนี้
อืม
มันก็เลยอธิบายได้ว่าทำไมคนถึงไม่เชื่อใจคนอื่นเหมือนแต่ก่อนนะสมมติเราไปวัดคนสมัยนี้นะครับ
อือฮึ
กับคนเมื่อ สามสิบ ปีที่แล้วว่า คุณคิดว่าคนส่วนใหญ่ทั่วไปเนี่ย คุณเชื่อใจเขาได้มากน้อยขนาดไหน
อา
ผมเชื่อว่าในสมัยนี้เนี่ย trust general trust นะครับคือเราความเชื่อไว้เนื้อเชื่อใจคนอื่นเนี่ย มันน่าจะน้อยกว่าแต่ก่อนเยอะ
<chuckles> เออ จริง ผม ผมมองเลย ว่า จริงมาก ๆ แน่นอนชัวร์
อืม เนี่ยนะครับ เนี่ยคือการการเปลี่ยนแปลงของสังคม และส่วนหนึ่งคือเทคโนโลยีก็ to blame นะ เอ่อคือว่าเราก็ต้องโทษส่วนหนึ่ง
อืม
และผมเชื่อว่าการมี เอ ไอ ออกมา ก็คงจะเป็นเหมือนกันอย่างนั้นเหมือนกันนะครับ มันก็เป็นอะไรที่มันอธิบายได้แบบค่อนข้างดี
มัน มันจะยิ่ง มันจะยิ่งหนักขึ้นไปอีกไหมคุณเบียร์ คือผมมองอย่างงี้ว่า ตอนเนี้ยครับ ด้วยความที่พอผมไปอ่านงานวิจัยหรือว่าอ่านแบบบทสำ แบบสำรวจอะไรเงี้ย มากขึ้นเรื่อยๆอะ ผมก็ยังเห็นว่าคนรุ่นใหม่อะครับ เขาจะเชื่อใจ เอ ไอ มากกว่าที่จะเชื่อใจมนุษย์ด้วยซ้ำ อย่างเช่นแบบล่าสุดคือจาก เอ่อ Fast Company หรือว่าจากที่ไหนสักที่หนึ่งอะที่เขาบอกว่า เอ่อ พนักงานรุ่น Gen Z อะครับ จะไม่ จะไม่ปรึกษาหัวหน้าละ คือเขาจะประมาณ
อืม
ห้าสิบ ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ จะปรึกษา ChatGPT ถ้าสมมติมีประเด็นเรื่องปัญหาเรื่องการทำงาน เพราะว่าหนึ่งคือเขาบอกว่า เอ่อ ChatGPT ไม่มีนอกไม่มีใน ก็คือแบบไม่มีแบบ เอ่อ ไม่มี เอ่อ เขาเรียกไง เขาไม่มี incentive ที่แบบจะ จะให้คำปรึกษาดีหรือไม่ดีอะไรเงี้ยครับ สองก็คือไม่ judge อะไรเงี้ย ซึ่ง
อืม
แน่นอนแหละ อ่ะ ผมว่าผมมองว่ามันดีไหม มันก็ มันก็คงช่วยได้ แต่ว่ามันจะทำให้คนแบบยิ่ง เขาเรียกว่าไง ยิ่งแบบถอยห่างออกจากการมี interaction ในสังคมมากขึ้นมันเบียร์
อืมผมผมผมไม่เห็นด้วยกับตรงที่ว่า ChatGPT ไม่มีนอกมีในนะ เพราะว่า ChatGPT
อ๋อ เออใช่ใช่ใช่อ่าจริง
มีนอกมีในแน่ๆ คือว่าเขาคือ
อ่ามีนอกมีในนะแค่เราไม่รู้
คือเขาแค่ทำให้คือเขาจะพูดทำให้อะไรก็ได้ที่ทำให้เรารู้สึกดีขึ้นนะครับ
อ่า อ่า จริงจริง
เพราะนั่นคือโปรแกรมของอัลกอริทึมของของ จี พี ที ทั้งหลายของ แอล แอล เอ็มทั้งหลาย
อือฮึ
คือมันจะมันจะ you the best
อืม <laughs>
<laughs> อย่างเงี้ยนะ ซึ่งลองคิดดูพูดง่ายคือว่าถ้าคนเรามองแค่ด้านเดียวจากจากด้านบวกอย่างเดียวของ ChatGPT
อือฮึ ครับ
แล้วคุณจะยอมรับข้อติจากคนอื่นทำไม
อืม จริงจริงจริง
ใช่ไหมเพราะฉะนั้นก็ทำให้มันก็มันก็เลยจะทำให้คนเริ่มเป็น narcissistic ขึ้นเรื่อยๆตรงที่ว่า
อืม
ฉันก็อ่าเห็นนะทำไมฉันต้องไปเอาต้องไปฟังคนอื่นด้วยเพราะคนอื่นพูด ไม่ดีกับเรา หรือว่าทำให้คือติแบบแม้แม้แม้แต่กระทั่งเป็น
อืม
constructive criticism ก็ตาม ฉันก็ไม่อยากจะฟัง
อา ครับ
มันไปฟัง ChatGPT ดีกว่าบอกเนี่ย you're the best you you're the right one อะไรเงี้ยคือผมว่า
อาๆ ๆ อือ ๆ ๆ
แย่ลงไหมชัวร์อยู่แล้ว <laughs> ทำให้คนคนไม่อยากฟังความจริง
<laughs> อืม
ถูกไหมครับ อืมเนี่ยแหละ
อืม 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 มันมีวิธีออกจาก ออกจากจุดนี้ไหมคุณเบียร์
ออกจากจุดไหนครับ ออกจากจุด
ออกจากจุด จุดที่แบบว่าเราจะ เราจะทำยังไงให้คนรุ่นใหม่แบบเริ่มแบบ กลับมามีความสุขมากขึ้นแล้วกัน
ก็เนี่ยนะครับ regulate
แล้วถ้าถ้าสมมุติแบบ
<laughs> social media
ถ้าสมมุติเรา เราเป็นพ่อแม่แล้วก็เรารู้สึกว่า อะ เนี่ยแหละ เรา เรา เราเริ่มเห็นปัญหาแล้วว่า อะ คนรุ่นใหม่อะมันมีความสุขน้อยลง ถ้าสมมุติเราเป็นพ่อแม่เออ
มันก็ขึ้นอยู่กับว่า
เราจะทำยังไง
มันขึ้นอยู่กับว่า เอ่อพ่อกับอย่างเงี้ย คือลูกสาวของคุณโสพล
ครับ
เอ่อมีโทรศัพท์มือถือไหมครับ
ไม่มีครับ
ไม่มีนะครับอ๋อก็
เพราะผม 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 เพราะผมอ่านพวกเนี้ยเยอะคุณเบียร์ คือผมเข้าใจว่ามันเกิดอะไรขึ้น
อืม
และ สิ่งที่เราป้องกันได้อะคือประมาณนี้ คือ คือเรา เราทำได้แค่นี้จริงๆ แล้วก็เรารู้สึกว่า ถ้าสมมุติว่าเราไม่ป้องกันเขา และไม่ แล้วก็ไม่ ไม่ ไม่ช่วยส่งเสริมเขาอะ หน้าที่ของพ่อของเราเนี่ย มันจะไม่ มันจะไม่ มันจะไม่สมบูรณ์แล้วกัน คือผมก็พยายามพาเขาไปแบบ อ่ะ ไป ไปนั่ง ไปเล่นกับเพื่อนแบบนัด นัด เอ่อไป play date กันกับ
อืมอืม
กับเพื่อนผู้หญิงที่เขาแบบ เออ สนิทด้วยอะไรเงี้ย ก็จะไปเล่นด้วยกันแบบทำกิจกรรมด้วยกันทุกแบบ
ครับ
บางทีก็แบบเดือนละครั้งสองครั้งอะไรเงี้ยครับ เหมือนคล้ายๆกับว่า ถึงแม้ว่าเรารู้ว่า เราเป็น เราเป็นพ่อแม่ที่แบบ เฮ้ย ไม่อยากให้ลูกแบบไปเล่น เอ่อ เขาเรียกว่าไง บ้านข้างๆ หรือว่าแบบไม่อยากให้ออกไปข้างนอก แต่ว่าเราก็ยังพยายามที่จะทำให้เขาเนี่ยมี interaction กับคนอื่นๆ ให้มากที่สุดเท่าที่เขาจะทำได้ พาไปเจอ
อืม
cousin บ้าง พาไปเจอคนนั้นคนนี้แบบให้เขาแบบเล่นๆกันได้ทะเลาะกัน
ครับ
คืออย่างที่คุณเบียร์บอกอะ
อืม
เหมือนคล้ายกับว่าถ้า ถ้าเด็กมันไม่เคยแบบ ไม่เคยได้เล่นกับคนอื่นอะ เขาก็จะไม่รู้ว่าแบบวิธีการสื่อสารหรือวิธีการแก้ปัญหาในชีวิตประจำวันอะมันทำยังไง อันนี้คือ อันนี้คือสิ่งที่ผมถามอะ คุณเบียร์เมื่อกี้ถามว่า
ครับคือ
ผม ผมไม่ได้ให้มือถือลูก ผมไม่ได้ให้มือถือลูกเลยครับ อืม
คือซึ่งเป็นฟังดูคือสุนทรพลก็ก็คงจะทราบดีอยู่แล้วนะครับว่านั่นคือเป็นสิ่งที่ดีที่สุด นะครับสำหรับการแก้
เราเราคิดว่าเป็นสิ่งที่ดีที่สุดแล้วกัน แต่ผมก็ไม่รู้ไง <laughs> คุณเบียร์
เอามันก็เป็นได้คือคือนั่นนั่นนั่นแหละครับคือ
เออ
solution ที่ ที่เวลาคนพูดถึง The Anxious Generation หรือโจนาธานไฮให้มาเนี่ยก็คือประมาณนั้นคือหนึ่ง
อืม
คืออย่าไปให้สมาร์ทโฟนกับเด็กจนกว่าเด็กจะอายุ รู้สึกสิบ หกมั้ง
ผมผมให้ผมผมบอกเขาสิบห้าขึ้นมหกขึ้นมสี่ขึ้นมสี่ปุ๊บจะได้
นะถ้าที่ผมจำ เออ
อันนี้ผมบอกเขาไปแล้ว
ค่อยค่อยได้สมาร์ทโฟน
ใช่
แต่ว่าถ้าเป็นห่วงคือให้เป็น flip phone ตอนนี้ก็ได้ flip phone ก็เหมือนกับโนเกียที่แบบมันไม่มีอะไรที่มันเล่น
<chuckles>
Snake ได้อย่างเดียวอะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้น <laughs> คือถ้าอยากจะให้เขาติดต่อเราได้อย่างเงี้ยครับ
อา อาโอเค
แต่สมาร์ทโฟนที่แบบมี access to internet เนี่ยคือไม่ควรที่จะให้
อืม
ส่วนโรงเรียนก็คือไม่ควรที่จะเอ่อคือควรจะมี phone free policy
อาใช่ครับเหมือนกันครับผมเวลาเวลาผมเลือกโรงเรียนผมก็จะถามก่อนว่ามีมี
นะครับ
policy ในการใช้สมาร์ทโฟนหรือว่าพวก smart device ในห้องเรียนยังไงเขาก็เขาก็จะบอกครับว่าไม่ให้เอาเข้า
ใช่
ถึงแม้ว่าจะเอามาได้ก็จะต้องเอาวางไปข้างนอกห้องก่อนที่จะเข้าโรงเรียนประมาณนี้
ใช่ อ่า ใช่ ครับ อีกอันหนึ่งก็คือนโยบายเกี่ยวกับโซเชียลมีเดียว่าเขาเด็กควรที่จะมีโซเชียลมีเดียเขาตอนไหน
อืมเอออันนี้
นะครับ
อันนี้ผมก็ไม่เคยคุยนะ
ซึ่ง
แต่ว่าก็ก็ผมก็คงประมาณสิบห้าสิบหกเหมือนกันแหละครับ เท่าเท่านั้นเลย
อืมที่จริงเขาบอกแนะนำให้สิบแปดนะเท่าที่ผมเข้าใจ
เออที่จริงอ่ะผมอยากจะผมอยากจะดึงไปถึงสิบแปดแต่ว่าผมไม่รู้ว่าผมจะต้านไหวไหมคุณเบียร์อันนี้แหละคือสิ่งที่แบบ
ก็คงจะแต่แต่เนี้ยคือมันเป็นถ้าเกิดเราปล่อยให้ผู้ปกครองอย่างเดียวทำเนี่ยมันยากเอ่อมันถึงต้องเป็นระบบที่อย่างที่เราคุยกันเมื่อครั้งที่แล้วนะเกี่ยวกับเอ่อ
อ่าใช่จริงจริง ครับ
individual กับ system อย่างเงี้ย
ครับ
คือมันควรจะเป็นโครงสร้างมากกว่า คืออย่างเช่นประเทศประเทศออสเตรเลียเนี่ยตอนเนี้ยคือเขามีเขามีกฎหมายรู้สึกกฎหมายออกมาแล้วว่าเอ่อห้ามแบนโซเชียลมีเดียจนถึงอายุสิบหก
อ๋อใช่ใช่ใช่อันนี้อันนี้ดีมากอันนี้คือผมเห็นด้วยมากเลยนะอันนี้แต่แต่ไม่รู้ว่าประเทศอื่นจะทำตามหรือเปล่า
ใช่ แต่นี่รู้สึกเหมือนกับว่าผมฟังพอดแคสต์ที่ Trevor Noah เขาสัมภาษณ์ Jonathan Haidt เขาบอกว่าที่มันเกิดขึ้นได้เนี่ยเพราะว่าลูกสาวของนายกของออสเตรเลีย
ครับ
หรือว่าแฟนหรือสักอย่างคือไปเขาไปอ่านหนังสือนี้มาแล้วบอกพ่อว่า this is what you should do
อืม
<laughs> เนี่ยอันเนี้ยสำคัญ แต่ผมว่าเมืองเมืองไทยอาจจะเกิดขึ้นยากนะเพราะเมืองไทยแบบไม่ได้คิดถึงพูดตรงๆนะคือผมรู้สึกว่าเขาไม่ได้คิดถึง
อยาก
welfare ของเด็ก <laughs> ส่วนใหญ่เขาคิดถึงแค่กำไรนะครับ
ใช่ครับเขาคิด
ซึ่งซึ่งตรงนี้มันน่ามันแย่ตรงนี้ส่วนตัวนะ
เออ ใช่อันนี้ส่วนตัวแล้วกันผมก็มองผมก็มองอย่างนี้นะว่าเขามองเขามองมนุษย์เป็นเพียงแค่แบบเออจะซื้อจะซื้อจะให้กับแบบเด็กรุ่นใหม่แบบเสพสิ่งที่เออเขาเรียกว่าไงช่วยทำให้ธุรกิจแบบเติบโตอะมากเกินไปแล้วก็
ใช่
ไม่ไม่ได้ห่วง welfare ไม่ได้ห่วงแบบความเป็นอยู่ของคนที่เป็นเด็กรุ่นใหม่เลยนะครับอันนี้ก็น่าเป็นห่วงคือจะบอกว่าแค่ประเทศไทยก็ไม่ได้หรอกอ่ะอย่างอเมริกาเองก็เหมือนคงเหมือนกันแหละแต่ว่าผมก็แค่รู้สึกว่าแบบเอ้ยถ้าสมมติรัฐบาลเราทำได้
อืม ใช่เราเป็นคนไทยอะนะอืม
เออใช่มันก็มันก็ควรจะทำเปล่าวะอะไรเงี้ยครับประมาณนั้นนะแต่ก็อันนี้ผมพูดถึงในมุมของตัวเองเนาะแล้วก็อยากจะอยากจะแชร์แล้วกันครับในในมุมของพ่อแม่คือมีคนมามีคนมาถามผมเหมือนกันนะครับคนที่เป็นพ่อแม่นะครับแล้วก็เขาก็ถามว่าผมทำยังไงไม่ให้ ไม่ให้มือถือกับลูก คือไปไป ไปกินข้าวก็ไม่เคยมีเอาแล็ปท็อปมาตั้ง แล้วแบบว่าให้เขานั่งดูแล็ปท็อปแล้วก็กินข้าวหรืออะไรเงี้ยไม่เคยตั้งแต่เด็ก
อืม
แล้วก็เอ่อแล้วก็คิดว่าจะไม่ทำนะครับ แต่ว่า
ครับ
ผมทำยังไงในการที่แบบมาถึงจุดนี้ได้อันนี้ลูกเก้าขวบแล้วก็ไม่เคยยังไม่เคยทำผมทำยังไงมาถึงจุดนี้ได้ ผมว่าหนึ่งนะมันเป็นมันเป็นหนึ่งคือความเข้าใจของเราก่อน เราต้องเข้าใจเลยว่าสิ่งที่เรากำลังยื่นให้ลูกอะ ลูกจะติดหรือไม่ติดอะนี่คือหน้าที่ของเรา ลูกลูกจะแบบจะใช้หรือไม่ใช้อะมันคือหน้าที่ของเราลูกไม่มีการตัดสินใจตอนที่เป็นเด็กเขาไม่มีอำนาจในการตัดสินใจที่จะแบบว่าจะหยิบ
อืม
iPad ออกมาหรือว่าจะมานั่งอยู่นี่แล้ว ถ้าสมมุติว่าพ่อแม่ไม่ยื่นให้เขาก่อนเขาก็จะไม่ไม่สามารถที่จะเอามาใช้ได้ถูกไหมหนึ่งนี่คือพ่อแม่ต้องเข้าใจก่อนว่านี่แหละมันเป็นหน้าที่ของเรานะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือถ้าสมมติคุณคุณอ่านหนังสือเยอะหรือว่าคุณแบบ ฟังข่าวเยอะหรืออะไรเงี้ยครับคุณจะเห็นเลยว่าโทษอ่ะมันมีมากกว่าประโยชน์และ ถามจริงเหอะว่า เด็กอ่ะมันจำเป็นที่ต้องมีโซเชียลมีเดียวะ คือแบบ
อืม
เรายังโตมาได้โดยที่ไม่มีโซเชียลมีเดียถูกปะแล้วมันไม่จำเป็นที่จะต้องแบบโหย เชื่อมต่อกับโลก all the time ขนาดนั้นหรือว่าเขาไม่จำเป็นที่จะต้องรู้เรื่องพวกเนี้ย
อืม
อีกอย่างหนึ่งคือผมบอกว่าเวลาเอ่อเวลาเรามีให้กับลูกอะครับก็คืออย่างเช่นแบบเวลานั่งกินข้าวด้วยกันอะไรเงี้ยเราก็ต้องวางมือถือลงเราก็ต้องแบบใช้เวลากับเขาเออแบบ ให้สอนเขาเรื่องมารยาทในการกินข้าวบนโต๊ะคุยกันยังไงนั่งแบบพูดคุยกันยังไงแบบแบบครอบครัวอะไรเงี้ยครับแบบเนี้ยก็ช่วยได้และอีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของแบบ อย่างเช่นว่าเขาพ่อเออเออมีคนถามว่าแล้วผมจะทำยังไงจนถึงแบบอายุสิบห้าอะไรเงี้ยผมก็จะคุยกับเขาครับว่าเอ้ยแบบสิ่งสิ่งที่ เอ่อพ่อกังวลคืออะไรสิ่งที่โลกมันเป็นตอนนี้มันคืออะไรสิ่งที่ เอ่อคิดว่าถ้าสมมุติแบบหนูได้ไปแล้วเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นอะไรเงี้ยครับคือเราก็จะมานั่งคุยกันปรึกษากันแล้วก็พูดกันอย่างเป็นเหตุเป็นผลว่ามันมีข้อเสียมากกว่าข้อดีและถ้าสมมุติว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่แบบเอ่อข้อดีหรือว่าการที่ลูกสามารถที่จะดูแลตัวเองได้แล้วหรือตัดสินใจเองได้แล้วอย่าง อย่างเป็นมีสติอะไรเงี้ยครับโดยที่แบบไม่ถูกชักจูงง่ายๆ ก็เราถึงตอนนั้นอ่ะเราถึงจะให้โทรศัพท์หรือว่าสมาร์ทโฟนกับลูกอะไรประมาณนี้คือแบบ
อืม
ผมว่าเด็กอ่ะ เขา เขารู้นะแล้วเขาเข้าใจและสมมติสิ่งที่เอ่อถ้าสมมติพ่อแม่ที่แบบพูดคุยกับเขาจริงๆอ่ะเขาจะเขาก็จะเข้าใจเหตุผลว่าเออทำไมมันถึงเป็นแบบนั้นไม่ใช่ว่าเฮ้ยพ่อแม่แบบเฮ้ยฉันไม่ให้อะไรเงี้ยไม่ใช่ว่ามันอยู่ๆแบบบอกไม่ไม่บอกเหตุผลเลยอะไรเงี้ยผมว่าเด็กๆคงแบบอารมณ์เสียแหละผมเขาคงไม่ชอบเท่าไหร่
อืม ครับเขาเขาโชคดีที่เกิดมาเป็นลูกคุณโสพล
อืม ไม่หรอกผมผมว่าผมก็พยายามแบบทำให้ดีที่สุดแหละผมแค่มองว่าเออมันมันไม่ได้มีประโยชน์มากขนาดนั้นนะครับผมแล้วก็อย่าง
ใช่ดีแล้วครับ
อย่างเราเองอ่ะเป็นผู้ใหญ่เรายังไม่ได้อยากชอบใช้อินเทอร์เน็ตเลยไม่อยากชอบใช้แบบโซเชียลมีเดียเลยคุณเบียร์ถูกป่ะเราอย่างที่คุณเบียร์บอกไปว่าแบบ
อืม
เรารู้สึก comparing กับ ไม่ใช่กับไม่ใช่กับ reference group ของเราที่เป็นคนรอบตัวอีกต่อไป เรา compare กับคนทั้งโลกละ
ใช่
มันแบบ มันมันเหมือนแค่ไป compare แบบ ศูนย์ จุด ศูนย์ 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 หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของโลกอะไรเงี้ยซึ่งแบบมันไม่ได้อ่ะคุณคุณไม่มีทางทำได้ขนาดนั้น ผมก็เลยรู้สึกว่าเออคนเรามันก็ นะโซเชียลมีเดียมันก็มีข้อดีครับโซเชียลมีเดียมันก็มีข้อเสียเหมือนกันเนาะต้องเข้าใจจุดนี้ไว้ก่อนนะครับ
ใช่ ครับผม
โอเค episode นี้ยาวมากนะครับผมก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่
<laughs> สนุกดี
ฟังกันมาจนถึงจุดนี้แล้วก็อยากจะอยากจะฝากเรื่องนี้ไว้เนาะว่า U shape นะครับต่อต่อไปมันอาจจะไม่ใช่มันอาจจะไม่มันอาจจะเป็น U shape อยู่นะครับแต่ว่ามันอาจจะลงลึกกว่าเดิมนะ <laughs> ตอนนี้อยู่คุณอายุสี่สิบแล้วก็อาจจะเป็น
ใช่
U shape อยู่นะครับแต่ว่ามันอาจจะลงลึกกว่าเดิมแต่ว่าแน่นอนครับคือสิ่งที่เราต้องเข้าใจนะครับว่าเออเด็กรุ่นใหม่ๆเนี่ยเขาก็จะมี ปัญหาแล้วก็มีปัจจัยที่ มีความเสี่ยงอาจจะมากกว่าเราด้วยซ้ำนะครับสำหรับคนที่อยู่วัยกลางคนอย่างผมกับคุณเบียร์อะไรเงี้ยครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เข้าใจเขาเยอะๆเนาะแล้วก็อันไหนที่เราป้องกันได้เราก็ควรจะป้องกันอันไหนที่เราควรแก้ไขได้ก็ควรจะแก้ไขช่วยเขานะครับผมเพื่อให้ให้ชีวิตของเขาเนี่ยดีขึ้นแล้วก็มีความสุขมากขึ้นแล้วกันนะครับคุณเบียร์ ขอบคุณมากเลยครับทุกคนครับที่ฟังมาจนถึงจุดนี้ครับแล้วก็ขอบคุณคุณเบียร์มากครับที่มาให้ความรู้กับเราด้วยขอบคุณมากเลยครับ
ครับ ขอบคุณครับ ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ